เราได้ทำการประสานงานนะครับกับสมาคมประมงจังหวัดสงขลาและสมาชิกพรรคในหลาย ๆ จังหวัด เพื่อระดมจัดเตรียม เรื่องของเรือหางยาวนะครับเป็นจำนวน 100 ลำครับแล้วก็เจ็ตสกีอีก 10 ลำนะครับสำหรับภารกิจลำเลียงสิ่งของจำเป็นและช่วยเหลืออพยพประชาชนจากศูนย์ไปยังศูนย์อพยพที่รัฐจัดให้เนี่ยโดยปลอดภัยโดยเร็วนะครับ นอกจากนี้ครับพรรคได้เตรียมอาหารสดวันละ 1,000 กล่องนะครับและกำลังรวบรวมในเรื่องของอาหารแห้งน้ำดื่มยารักษาโรคแล้วก็อุปกรณ์ยังชีพอื่นๆเนี่ยไปมอบให้ด้วยนะครับเพื่อหวังว่าจะบรรเทาในเรื่องของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนให้ได้มากที่สุดและเร็วที่สุดนอกจากนั้นครับยังมีการส่งความช่วยเหลือจากสมาชิกพรรคในหลายๆจังหวัด นะครับไปยังจังหวัด ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยยกตัวอย่างเช่นครับกาญจนบุรีเนี่ยท่านสสในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีเช่นสสอัครนันท์นะครับได้ส่งเรือไปช่วยแล้ว20ลำนะครับจากทาง จังหวัดกาญจนบุรีไปยังภาคใต้นะครับ นอกจากนี้ครับเราจะมีการมอบหมายครับให้รองหัวหน้าพรรคที่ดูแลภาคใต้เนี่ยคือท่านก่อแก้วพิกุลทองนะครับแล้วก็คุณหมอศรีญาดาปาริมาพันธ์นายทะเบียนพรรคนะครับเป็นหัวหน้าศูนย์การประสานงานส่วนหน้าเพื่อบริหารจัดการความช่วยเหลือให้กับพี่น้องประชาชนนะครับนอกจากนั้นครับยังมีการมอบหมายอีก2ท่านครับท่านรองหัวหน้าพรรคท่านธีรรัตน์สำเร็จวานิชนะครับอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านไตรฤกษ์มือสันทัดครับ ซึ่งเป็นผู้สมัครในจังหวัดชุมพรของพวกเราเนี่ยให้ลงไปอยู่ในพื้นที่นะครับและช่วยเหลือแก้ไข